สวัสดีทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นเกม House of Slendrina นะครับ House of Slendrina เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้ววะ ที่ 8 แล้วหรือเปล่านะ แป๊บนึงลดเสียงก่อน น่าจะ EP ที่ 8 แล้วหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้นะครับ มา เริ่มกันเลย โอเค มี 3 ระดับให้เลือก เรามันระดับยากอยู่แล้ว โอเค น่าจะมีด่านเดียวนะครับ ไม่มีด่านให้เลือกด้วย โอเค อันนี้ทางออกใช่ไหม อันนี้อะไรเนี่ย แผนที่ อือฮึ แล้วตรงนี้อะไร puzzle โอ้โห ห้องค่อนข้างที่จะงงอยู่เหมือนกันนะครับ เปิด โอ้ เปิด นั่นกุญแจ นี่คือกุญแจ เก็บกุญแจ ไปทางนี้ก่อน ไปทางขวา ตู้ ชิลครับเกมนี้ คือทางนี้ทางขึ้นครับ อุ้ย เชี่ย โอ้ย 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 เกือบหัวใจวายตาย คือเกมนี้มัน ยังไงล่ะ ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะ นี่ โอเค เก็บ puzzle ขอแค่เราต้องมือไว หลบให้มันทันแค่นั้นนะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรนะ โอ้ย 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 ใจเย็นๆ น้อง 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง รูปภาพนะครับ โอเค คือไม่น่าจะมีอะไรนะแถวนี้ ไป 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 ห้องนี้ล่ะ กุญแจครับ โอเค ตอนนี้บรรยากาศที่บ้านผมก็เหมือนฝนจะตกนะครับ บรรยากาศก็วังเวงอยู่ โอ้โห นี่คือรูปแม่ของ Slendrina ใช่ไหม อ้าปาก โชว์พลังกินปาก อ๋อ นี่ โอ้โห เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย เอ้า ประตูปิดเอง เอ้า โอ้เชี่ย โอ้ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เราไปทำอะไรตรงนั้น มาอยู่ด้วยกันตรงนี้มา โอ้เชี่ย เฮ้ย โอ้ my gosh เรามาทางไหนวะเมื่อกี้นี่ ออกทางนี้ แบบนี้นี่ตกใจอยู่เหมือนกันนะ ตรงนี้มีห้องใต้ดินเหรอ อ๋อ นั่นไงกุญแจ เจอกุญแจแล้วครับ ไม่ได้เข้ามาเล่นนานคิดถึงฉันไหม Slendrina คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่ตรงนี้ ไม่เจอ เปิดลิ้นชัก โอ้โห ใจเย็นๆ เราจะไม่ไปทางนั้น <laughs> เราจะไม่ไปทางนั้น โอเค เราเปิดประตูนี้ก่อน อ๋อ นี่คือทางแรกที่เรามาใช่ไหม เฮ้ย เอาห้องนี้เปิดได้ โอ้ เฮ้ย เชี่ย อุ้ย นี่ไง puzzle เป็นจิ๊กซอว์เอาไปต่อ ฝนก็จะตกแล้วครับ ผมรีบเล่นรีบจบ รีบไปดีกว่า น่ากลัว ไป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  เรามาทางไหนทางนี้ใช่ไหม โอเค โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร โอ้โห โผล่หัวออกมาแบบนี้ ใจคอไม่ดีเลยเรา ฝนก็จะตก โอเค เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย เกือบตายไปละ ไม่มีอะไรเลยเหรอห้องนี้ โอ้ แบบ ห้องนี้ก็ไม่มี โอเค น่าจะหมดแล้วนะ เราตรงไปข้างล่าง อ๋อ นี่คืออะไร เฮ้ย ถ้าจะมาแบบนี้นะ โอเค เราขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ห้องข้างบน นี่แหละ ไปทางไหนก่อน ทางนี้ก่อนดีกว่า โอเค มีอะไรให้เก็บไหม ไม่มีเลย ห้องนี้ล่ะ อ๋อ นี่ไง มีกุญแจหนึ่ง เออ ไปทางนี้ก่อน โอ้ นี่ เสียงลิ้นชัก เฮ้ย เชี่ย อุ้ย โอ้ ตกใจ อ้าว เฮ้ย แล้วไปทำอะไรตรงนั้น มาอยู่ด้วยกันตรงนี้มา อื้อหือ วิ่งเร็วเลย ผีเด็กแว้น โอเค อีกอันนึงครับ อีกอันนึง ตรงนี้อะไรเนี่ย ห้องนอนใช่ไหม โอ้ นั่นรูป Slendrina เหมือนกับภาคไหนวะ ภาค 2 หรือเปล่า ไม่น่าจะมีอะไรนะ ไป ออกไป ออกไป เหลืออีกรูปสุดท้ายครับ มันต้องอยู่ในห้องนี้แล้วไหม รูปสุดท้าย เออ นี่ไง โอเค ครบ 8 แล้ว ไปกันครับ อยู่ทำไมล่ะ แล้วเราออกทางไหน ออกทางไหน อุ๊ย เชี่ย โอ้โห ระยะจูบเลยแบบนี้ ใจเย็นๆนะน้อง เฮ้ย ทางนี้เราไปหรือยังวะ ไม่ นั่นเราน่าจะมาแล้ว โอเค ลง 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 ลงไปข้างล่าง ฮะ เราต้องหนีออกจากที่นี่นะ นี่ โอเค ปึ๊บ อุ๊ย เชี่ย โอ้ ทีนี้เราต้องไปห้องใต้ดินใช่ไหม ห้องใต้ดินอยู่ตรงไหนล่ะทีนี้ ห้องใต้ดิน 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 ทางนี้ไหม ไม่ใช่ ตรงนี้แน่ๆ ไม่ใช่ ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ทางไหนวะ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว โอเค อ้าว ทำไมไม่ขึ้นข้างบนวะเนี่ย แล้วมันจะหนียังไงเนี่ย ลงมาห้องใต้ดินเนี่ย เฮ้ย กล่องอะไรเนี่ย อุ๊ย เชี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไร ไปครับ เดินหน้าต่อไป อุ๊ย เชี่ย มาทำอะไรตรงนี้ โอเค เอ้า เชี่ย เกือบไปละ เฮ้ย มาข้างบนเลย สัส นี่กล่องอะไร ชะแลง อุ๊ย เชี่ย เกือบตาย เกือบตายไปละ เกือบเดท ไปทางไหนต่อวะเนี่ย ทางนี้มาเลย เกือบตาย ทางนี้ใช่ไหม ตรงนี้อะไร ตรงนี้มีอะไร นี่ไงประตู โอเค นี่ไงกล่องอะไรวะเนี่ย รูปภาพครอบครัว ทัช อ้าว มาครบเลย มาพร้อมหน้าพร้อมตา อ้าว อ้าว จบแล้ว สรุปว่าเราออกจากบ้านไม่ได้นะครับ ก็น่าจะต้องเล่นภาคต่อไปนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย